เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ Fire Force Enbu no Sho นะครับ หรือว่าหน่วยผจญคนไฟลุกนั่นเองนะครับ จากอนิเมะการ์ตูนเรื่องดังนะครับ ใน Netflix นี่มีอยู่ 2 ซีซั่น ซีซั่นละ 24 ตอนตอนนี้ รวมแล้ว 48 ตอนนะครับ เรื่องราวของชินละ หน่วยดับเพลิงที่ 8 นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามเอาใน Netflix นะครับเริ่มเกมมานะครับ เราก็จะได้สุ่มกาชาเลย 1 ครั้งนะครับ 10 ตัวละครเนาะมีอะไรบ้าง เท่าที่ดูเห็นนี่มีชินระนะครับ มีโอบี แล้วก็ตัวต่อไปอะไร เป็นอาร์เธอร์บอยนะครับ แล้วก็เจ้าหญิงไฟ อีกตัวหนึ่งคือซิสเตอร์ไอริสนะครับป่าสุ่มเลย ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร แน่นอนซิสเตอร์คือเป้าหมายของทุกคน ปึ๊บ แวบเข้ามา ดาวเดียว โอ้โห ดาวเดียวอีกแล้ว ดาวเดียวอีกแล้ว โอ้มีแต่ชินละโผล่มาเต็มเลยวะ เอ้ย มี2ดาวโผล่มาตัวนึงแล้ว แล้วก็ ตัวนี้นี่เป็นรองหัวหน้าหน่วยใช่ไหมชื่ออะไรนะฮินาวะนะครับ แล้วก็มากิ หน่วยดับเพลิงที่8โอ้ไม่มี SSR เลย อ๋อมันจะเป็นแบบสุ่มตัวละครกับซีนผสมกันมานะครับ หน่วยดับเพลิงที่2หมดแล้วละสิเนี่ย ถ้าเริ่มมาแล้วเราสุ่มกาชาได้ไม่ดีนะครับสำหรับเกมนี้วิธีรีเซ็ตก็เข้าไปที่ทางขวาบนนะครับ Support หรือว่า Support นั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับอันที่ 6 อันสุดท้ายเนี่ยขวาล่าง Account Delete นะครับ ก็กดยืนยันนะครับไอ้สีเทานี่คือ Cancel นะอันนี้คือตกลงนะครับ พอตกลงปุ๊บ Account ก็จะถูกรีเซ็ตนะครับ แล้วเราก็เข้าเกมใหม่ๆเริ่มมานี่สุ่มกาชาได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ทัชสกรีนเข้าไปกดตกลงแล้วก็ตั้งชื่อตัวละครแค่นั้นเอง นะ เริ่มมานะครับมันก็จะมี tutorial ให้เราสู้กับคนไฟลุกที่สถานีรถไฟนะครับอันนี้ไม่ใช่ผีนะเป็นคนที่แบบไฟมันลุกขึ้นมานะครับ ใครที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็น่าจะรู้นะ พอไฟลุกแล้วนี่คือเหมือนกับว่า เขาเหมือนจะยังไม่ตายนะครับเราต้องมาช่วยส่งวิญญาณเข้าไปนะครับ เช็คที่ info ปึ๊บก็ทำตามนี้ไปก่อนมันจะเป็นการสอน combo เบื้องต้นนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวภายหลังเกมมันจะมี auto อยู่แล้วนะ นี่ auto แต่ยังเปิดไม่ได้นะตอนนี้เป็นสอนเบื้องต้นก่อน Link Burst Combo
行くぞ。この程度。
แล้วก็ ulti
了解。
ทาไม้ตายชินระ ลูกเตะไฟ เห็นแล้วนึกถึงเอสมันอัคคี
俺はみんなを救うヒーローになりたい。
พวกเราทุกคนคือฮีโร่ เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เข้าไปสุ่มกาชานะครับ ก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวกาชา turn-based นะครับ เราก็จะต้องจัดทีมตัวละครแล้วก็ผจญภัยไปกับเรื่องราวของชินระนั่นเองนะครับก่อนอื่นมาดูกันก่อนเลยว่า ตรงนี้คือหน้าเราเชิญนะมาดูว่า มีอะไรแจกบ้างนะครับ ของแจกเริ่มต้น อะไรเนี่ยตัว skip 5ใบขอบคุณมากเลย แล้วก็มีเหรียญนะครับเหรียญทองนี่เอาไว้สำหรับอัปเกรดนะ900เหมือนจะให้เยอะ เพชรฟรีนะครับ100ใจร้ายจัง ให้100เดียวเองเหรอแล้วก็ อันนี้เป็น อาหารไว้สำหรับเติมค่าพลังให้เวลาเล่นนะครับก็เกมนี้ใช้ค่าพลังในการเล่นนะเป็นข้าวปั้นตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโปรตีน นี่ก็คือเหมือนเป็นน้ำยา EXP ต้องมีการฝึกฝนร่างกายต้องอัดโปรตีน <laughs> อะไรแจกเพชรอีก นะ10แล้วก็มี ticket นะครับอันนี้เป็นตั๋วสุ่มหรือเปล่า มีกี่ใบเนี่ย20 20 30นะครับ แล้วก็มีอันนี้3ดาวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวกดดูก่อน รับตั๋วมาก่อน มีตัว3ดาวแล้วก็มีเพชรมาอีกเท่าไหร่เนี่ย500นะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยเยอะหน่อย รวมแล้วเนี่ยเริ่มมานะครับเราจะมีเพชรอยู่600นะครับ645แล้วก็
何か用か？
ตัวละครที่เราได้มาคือเริ่มต้นเกมมันจะได้สุ่มฟรี10ตัว แต่ว่าสุ่มของเกมนี้มันจะเป็นแบบสุ่มแบบเหมือน skill กับไอ้นี่แยกกันนะครับตัวละคร เมื่อกี้เราได้อะไรมา3ดาว ไม่ใช่ character นะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับหน้า skill ตรงนี้
何 か用か？
skill card ใช่แล้วเขาแจก skill card 3 ดาวมานะครับของตัวชินระนั่นเองนะ มันจะแยกเป็น skill card กับตัวละครนะครับเกมนี้โอเค ทีนี้ไปดูเรื่องการสุ่มกาชากันก่อนเพราะว่า มันเป็นเกมแนวกาชาก็ต้องดูกาชาเนาะ ticket ที่เขาให้มาก็เมื่อกี้30ใบก็ไม่แน่ใจว่าสุ่มอะไร ตรงนี้นะครับสุ่มกาชาเป็นรูปประตูทางขวา ขวาล่าง ตู้กาชานะครับอันนี้จะเป็นตู้ pick up 72 ชั่วโมงเนาะก็จะเป็นตู้ pick up ตัว อะไรบ้าง กดดูซิ Character โอกาสออก3ดาว 1% นะครับแล้วก็โอกาสออก skill card 3ดาว 2% ที่เหลือตัว2ดาวอีก 32% character ที่ได้ มีชินระอาร์เธอร์บอย อ๋อชินระอยู่ตัวไหนวะตัวที่3ป่าวะ <laughs> จำไม่ได้ มันจะมีชินระอาร์เธอร์บอยแล้วก็โอบินะครับแล้วก็ Princess เจ้าหญิงไฟแล้วก็ซิสเตอร์ไอริสโอกาสออกนี่แค่ 0.2 เองนะ ยากมาก นะครับ แล้วก็ ตู้เริ่มต้นนะครับตรงนี้ จะเป็นช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับก็จะมีให้สุ่มวันละ1ครั้ง โดยใช้ไอตัวเพชรเนี่ย25แต่ว่าได้ครั้งเดียวนะครึ่งราคากดดูก่อน ของถูกกดก่อนเปิด อ๋อแต่ว่ามันเป็นเพชรเติมว่ะ <laughs> แสดงว่าเกมนี้มีเพชรแบบเพชรล็อกกับเพชรเติมนะครับ ตัวกาชาที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ นี่30ใบนะครับนี่มี30อยู่นี้ก็มาสุ่มตู้นี้ได้ มีน่าจะมีตัวละครเหมือนกันนะ ก็มีเจ้าหญิงไฟมี ซิสเตอร์ไอริสนะครับชินละอาร์เธอร์บอยแล้วก็ เจ้าหัวหน้าหน่วยโอบิ เจ้าเนี่ย มาสุ่มดู จะได้อะไรบ้าง วืบ พุ่งไปเลย เงียบเลย ลุงเลิงไม่โผล่เลย skip ไปโลดนะ อือหือ วี <laughs> 2 ดาว มี2ดาวมา2อันแล้วรู้สึกจะเป็น skill อันหนึ่งเอ้ยตัวนี้ได้ skill แล้วคู่กัน โอเคสุ่มต่อครับ ฟึบ skip มา ต้องมีจริงๆแล้วล่ะ ซิตเตอร์มาไหมโอ้โหไม่มีเลยว่ะ ดาวเดียวล้วนๆซิตเตอร์ทำไมเธอไม่มา รุ้งมา เอ้าไม่ใช่ โอ้โห มี skill 2ดาวมาอันหนึ่งที่เหลือนี่1ดาวล้วนๆ ส่วนเพชรที่เราได้มานะครับก็จะเอามาสุ่มได้แค่ตู้ธรรมดานะครับ ตู้ธรรมดาเนี่ยมันจะใช้เพชรในราคา500นะครับต่อ1 multi ก็คือเราสุ่มได้อีกครั้งเดียวส่วนในตู้เนี้ย pick up นะครับมันจะเป็น เพชรที่เติมเงินนะครับ สัญลักษณ์มันจะต่างกันดูที่ตรงนี้อันนี้คือเพชรเติมเงินอันนี้คือเพชรธรรมดา สุ่มตู้ไหนก็ได้ ลองตู้นี้ดู มันต้องได้อะไรมาบ้างแล้วนะ ถ้าไม่ได้ก็ reset ไปนะครับ reset ง่ายเกมนี้ แต่สุ่มยาก
二等消防官アーサー・ボイ
ได้แล้วอาร์เซอร์บอยครับ3ดาว
騎士王だ。
โอ้แต่ไม่ได้ตัวซิตเตอร์ อยากได้ซิตเตอร์ ได้อาร์เซอร์บอยมา เมื่อกี้มีของขายด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็น store ญี่ปุ่นนะครับเราก็เติมไม่ได้อยู่แล้ว ไปลองจัดทีมลุยดู
何か用か？
จัดทีม auto ไปโลดนี่ใส่ skill มาเราแล้วด้วย เรียบร้อยฮะ แล้วก็ลุย quest จะมีในแบบ
何か用か？
story นะครับแล้วก็ free quest นะครับเล่นได้2ด่าน แล้วก็เดี๋ยวจะมีด่านเสริมมาอีกนะครับก็เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆมีทั้งแบบโหมดธรรมดาและโหมดยากนะครับ พลังที่แนะนำให้ลงเขาก็จะมีบอกไว้ตลอดนะครับ นี่พลังทีมเรา 22,000 ลุยสามารถยืมตัวละครของเพื่อนมาเล่นได้นะครับ เนื้อเรื่องเราจะสามารถดูก็ได้หรือ skip ก็ได้นะถ้าดูมันก็จะโหลดเนื้อเรื่องขึ้นมานะครับ เจอกับคนไฟลุกที่สถานีอีกแล้ว ให้ลืมปิด auto เกมนี้มี auto นะครับ หรือว่าจะบังคับเองก็ได้นะ เนี่ยก็เลือก skill เอานะครับ ไอ้ทางขวานี่คือ ulti นะครับ tutorial จะมีสอนอยู่แล้ว เร่ง speed ได้นะครับ หรือ auto ไปเลยก็ได้ มันก็จะทำ combo ให้เราอัตโนมัติ
こちらには
แล้วก็ ulti
冗談制御がある。敵意をむき出すか。
ผ่านด่านแล้วง่ายๆช่วงต้น
かったりーな、ったくよ。
อาเซอร์บอยไม่ได้โชว์เลย อุตส่าห์มีดาบไฟ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจบเอาไว้เท่านี้แล้วกัน หากใครที่อยากลองเล่นเกม Fire Force Enbu no Sho นะครับ หรือว่าหน่วยผจญคนไฟลุกเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดในมือถือนะครับ Android ผ่าน คูแอปได้เลยนะครับ ก็เป็น store ญี่ปุ่นเนาะ เล่นได้เฉยๆเติมเงินไม่ได้นะครับ ก็แค่เอาไว้เล่นสนุกๆสำหรับคนที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ